สวัสดีครับวันนี้เรามาดู receiver Onkyo นะครับ เป็นเครื่องโบราณเครื่อง นานละหลาย จะสิบกว่าปีแล้วครับ ตัว ที เอ็กซ์ ดี เอส เจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติด ดูแล้ว ผมเช็คดูแล้วพวกสวิตช์รวนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ไปดูกันครับ
สุดยอดอาหารข้างทางอันดับหนึ่ง อาหารมากหน้าหลายตา ถูกรวมไว้ในร้านอาหารแถวนี้หมดแล้วครับ ร้านค้าข้างทางติดถนนนั่นเอง อาหารข้างทางที่เทียบชั้นกับระดับภัตตาคารได้สบาย ทั้งหน้าตาและรสชาติที่แตกต่างและหลากหลาย รวมถึงจุดเด่นของที่นี่ การใส่อาหารในถุงพลาสติกนั่นเองครับ ถนนแห่งอาหารเต็มทั้งสาย ถ้าจะกินให้ครบคงใช้เวลาถึง สี่ วัน สาม คืน ทั้งอาหารไทยอันเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงอาหารต่างชาตินานาชนิด
ประเทศไทยอาหารข้างทางนี่เป็นเลิศเลยฮะอร่อยครับต้องมาลองครับ
ทีมงานเลยพลอยได้ประโยชน์ไปด้วย ถ่ายไปด้วยแล้วทานไปด้วย ก็ใครจะห้ามเสน่ห์ของมันไหวล่ะครับ จดจ่ออยู่กับอาหารไทยไม่ขาดปากเลยทีเดียว อืม อร่อยอะ
ฉันว่ามาถ่ายครั้งเนี้ย ฉันอ้วนขึ้นแน่เลยอะ
เรามาชมเสน่ห์ของอาหารข้างทางในประเทศไทยกันเลย ตอนเช้าที่ประเทศไทย สิ่งที่ตื่นเช้าที่สุดคงจะเป็นร้านอาหารเหล่านี้นั่นเองครับ กลิ่นอาหารที่หอมตลบอบอวนไปทั่ว จนอดไม่ได้ที่จะแวะชิมสักหน่อย ถือเป็นภาพที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป
ก็ไม่ต้องเก็บตังค์คุณก็ ไปจะกลับบางทีกลับบ้านดึกอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องทำคุณก็ ทานได้เลย
เปลี่ยนเสร็จตัดเรียบร้อย เช็คดู เช็คดูว่ากดได้ปกติไหม
จะว่าโชคดีก็ได้นะครับ
ติดขัด ติดไหม
เพราะเดินไปที่ไหนก็เจออาหารแปลกใหม่ทั้งนั้นเลยครับ
เสียง เสียงที่กด ถ้ามันใช้ได้มันจะ
นี่คล้ายๆกับอาหารที่เกาหลี
เหมือนเหมือนกันนะครับ
มากเลยนะครับเนี่ย
ถ้ามัน
แต่วิธีการทานของที่นี่แตกต่างออกไปครับ
ค้าง เสียงมันจะแปลก
ก่อนอื่นตักข้าวใส่จานเครื่องเคียงอีกเล็กน้อย
ๆ มันจะไม่มันจะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนอ่ะ ถ้าสวิตช์มาล็อตเดียวกันอ่ะ
และปิดท้ายด้วยขาหมูร้อนๆหนึ่งข้าวแบบนี้ครับ
มันต้องเหมือนกัน
ก็ออกมาเป็นข้าวขาหมูสำหรับหนึ่งมื้อนี้แล้ว ถ้าไม่ลองคงจะเสียใจสินะครับ
เนี่ย ตัวนี้จะไม่เหมือนแปลกๆ
เป็นไงคะ
อืม
ต้องวัดดู
อร่อยครับ อร่อยเลย รสชาติแบบ ขาหมูมันนุ่มมาก เหมือนจะละลายในปากเลยนะครับ
เช็คเพื่อว่าดูว่ามันค้างหรือเปล่า
แล้วก็ความรู้สึกเหมือนเวลาเราเคี้ยวแล้วมันละลาย
เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาประกอบเข้าไปแล้วสวิตช์ค้าง
ว้าว อร่อยมากเลยครับ
ก็มี
ริมถนนที่เต็มไปด้วยอาหารสำเร็จรูปหนึ่งมื้อ
เดี๋ยวมาประกอบกัน
ทำไมคนตุรกีถึงชอบกินขนมปังกันคะ
เวลาประกอบก็ทำความสะอาดหน้าปัดก่อน จะได้ไม่มีฝุ่น
หมอดูต่อแล้วค่ะตุรกีเสียงดังมากเลยค่ะทำ นายออกมาดีไหมคะ
พวกเราทุกคนมีความสุขตลอดเพราะเงินรวย แล้วก็พวกเรา มีเยอะมากมาย
ได้ดื่มกาแฟ แถมยังมีกิจกรรมดูดวงให้ฟรีราคาแค่หมื่นวอน ลูกค้าตกใจที่กาแฟหกออกมา นอกจากอุตส่าห์ล้วงแทบตายกลัวว่าดวงจะไม่ดี แต่พนักงานก็ไม่ลืมเปลี่ยนเป็นแก้วสะอาดให้ใหม่ค่ะ แล้วทีมงานของเราก็ขอดูบ้างค่ะ
ส่วนเรื่องน็อตก็
จะเป็นอะไรกันนะเนี่ย
นี่ครับ ส่วนตัวสว่าน
ไม่มีคู่
ถ้าเป็นมือใหม่ก็
หมอพูดว่าอะไรนะไม่มีคู่เหรอ
อาจจะ ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันปรับระดับได้ แต่ ช่างที่ชำนาญแล้วเขาจะรู้ ปรับเพื่อให้มัน
แต่มีจุดไม่ตรงกันนะคะ ใช่ค่ะ
มันไม่รูดนะครับ แต่ถ้าปรับ
นักท่องเที่ยวในตุรกีก็มาใช้สถานที่ขนส่งบ่อยๆ
เราต้องปรับให้ถูกนะครับ ถ้ามือใหม่
ผู้คนมากมายใช้บริการเพื่อท่องเที่ยวได้อย่างสะดวก แต่ว่าบรรยากาศที่นี่อาจจะแตกต่างไปสักหน่อย
ถ้าเราปรับระดับ แข็งไป น็อต
การชื่อจุดหมายปลายทางไปทำไมเหรอคะเนี่ย
ที่ไขเขาอัดเข้าพลาสติกพลาสติกก็รูด
บอกชื่อบริษัทให้ลูกค้า
ก็เสียแล้วก็ระมัดระวัง
ได้รู้นะครับ
แล้วก็
การขนส่งของตุรกีที่พัฒนาอินเทอร์เน็ตและเครื่องเกมไปจนถึงการตระหนัก
มาประกอบ เรียบร้อย กดเช็คปุ่ม
มีอะไรให้ทางเลือกอื่นเยอะไปหมด
เช็คปุ่มก็
แหม
ต้องกดลงได้ มีเสียง
คุยกับใครอยู่
ไม่ใช่ว่ามันค้าง ถ้ามันค้างก็แสดงว่ามันเสีย
เป็นไปได้ยังไง
หรือมันติด
ไอเทมที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้มีที่ชาร์จมือถือด้วยเป็นรถทัวร์สารพัดนึกแล้ว
ต้องเช็คทุกตัวนะฮะ เพื่อ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ผู้ชายที่ดูวุ่นๆในคนเดียวก็คือเซลส์แมนของรถทัวร์คันนี้นี่เองนะคะ
เวลาประกอบเข้าไปเนี่ยต้อง ถ้าพังทีนึงก็ต้องมารื้อทีนึง เสียเวลาเราครับ เช็คเลย
ของว่างสร้างความประทับใจให้กับผู้โดยสารที่มาใช้บริการรถทัวร์ของตุรกี
ทีเดียวเลยเอาให้จบ โอเค
มีการเตรียมของว่างสำหรับผู้โดยสารรอบดึกด้วย
ใช้ได้ ประกอบ
ของว่างมีขนมหลาย
ไป
ส่วน
ตอนนี้
ภาคขยาย
เข้าสู่ยามค่ำ
ถ้าเป็นรุ่นเก่ามากๆก็ควรจะ ปัดกี
ช่วยบอกไฟยังให้มีไฟฟ้าครับเราจึงอยู่ในความมืด
ชุดไดมัน เพราะว่ามันใช้นานงานมานานมันจะ
ทุกคนน่าจะเข้านอนแต่ว่ากลับลุกฮือไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งไปไหนครับเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เอ่อ ตะกั่วมันจะ ร่อน หรือมันหลวมอ่ะ มันจะมีอาการแปลกๆ แบบว่าเสียงแหบ
ไปไหนครับเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เสียงแหบ ไม่มีเสียงเคาะเคาะแล้วมี มีเสียงปกติอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราต้อง
เข้าใจ
ต้องบัดกี
ไม่รู้อะไรเลยจนถึงบ้านหลังหนึ่ง
ชุดไดมัน ด้วยนะครับ
พอเข้าไปข้างในคุณพระช่วย
ไหนๆจะรื้อออกมาเปลี่ยนสวิตช์แล้ว ขึ้นเรื่องเครื่องด่วน อย่าลืม
กำลังทำที่
การเล็กๆน้อยๆที่จะตามมาคือ
แต่ว่าทำเวลานอนนะครับแล้วมารวมตัวกันที่นี่ทำไมครับ
เสียง เสียงอาจจะเพี้ยนนะครับเราต้องปัดกี
ทำพิธีอะไรกันเหรอ
ชุดได
พรุ่งนี้ลูกชายบ้านนี้
ทำไมถึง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 บัดกรีนะครับ มันมาดูครับ
ผมว่าเต็มที่ ดูหน้าเจ้าบ่าวหน่อยครับผม
นี่ครับ
คนนี้เจ้าบ่าวเหรอครับ
วงจร ผ่านการใช้งานมานาน
เจ้าบ่าวหรือเปล่าคะ
ๆมันจะ ก่อน มันจะ กล้องผมไม่โฟกัสนะนะฮะ พวกแผ่นแผ่นปริ้นเนี่ย พวกติดกับพวกทรานซิสเตอร์ไดอะ ต้องย้ำพวกเครื่องเก่าๆนะครับ
ผู้หญิงกำลังเตรียมอาหารเย็นในครัวกันอยู่ เตรียมอาหารอร่อยๆ
ครับเรามาติดตามกัน
เหมือนที่เกาหลีเลยครับ มีขนมปังที่ไม่ได้กินกันบ่อยๆข้าวโพดนึ่งแบบไม่อั้นดูจากปริมาณแล้วจะจัดงานกันกี่วันครับเนี่ย เยอะจริงๆ
ห้าสิบกิโลเลยล่ะค่ะ ไม่เหนื่อยหรอคะ ก็ใช้ตลอดสองอาทิตย์นะคะ ฉันไม่เหนื่อยหรอก ฉันมีความสุขค่ะไม่ได้จัดงานใหญ่ๆแบบนี้มานานแล้วอ่ะ
ทำจนล้นออกมาเลยครับคุณผู้ชมครับ สาวๆฝ่ายเจ้าบ่าวช่วยกันจัดอาหารใส่ตะกร้าครับ ใส่ใจทุกขั้นตอนใส่ลงไปให้เต็ม ไม่มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ
ย้ำแล้วระวังด้วยนะครับ ว่าตะกั่วมันจะติด กับขาอื่นหรือเปล่า
เห็นรถตู้
พอเรา
และรถบัสบรรทุกผู้คนมากมาย
บัดกรีเสร็จ ย้ำบอร์ดเสร็จ เราก็ทำความสะอาดเพื่อให้
ไม่น้อยครับว่าแต่ว่ามาจากไหนกันบ้างครับ
เอ่อไล่ไล่ฟักไล่ ฝุ่นนะครับ ให้ที่เราบัดกรีพวกเศษตะกั่ว
ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก
เราต้องล้างเพื่อความสะอาด
งานทัวร์
นะครับ
มาดู
ก็ใช้น้ำยาล้าง
พระราชวังหนึ่งใน
เอ่อมีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ผม
เออ
ใช้ทินเนอร์ นะครับ สะอาด ใช้แปรง
ที่นี่กว้างหนึ่งตารางวา
สีฟัน
มีลูกค้าได้กว่า ห้าพัน คน และมีพนักงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนครับแม่เยอะมากจริงๆ
แต่จะ กลิ่นทินเนอร์จะแรงนิดนึง
ที่นี่มีอาหารทะเล สองร้อย ชนิด และมีอาหารจีนญี่ปุ่นรวมไปถึงเกาหลีด้วยครับ
ผมน่าจะชินแล้วแหละ
ที่นี่มีลูกค้าเกือบห้าพัน
ก็จะสะอาดขึ้นนะครับ
คนต่อวัน และมาจากทั่วโลกไม่ต่ำกว่าสองล้านคนต่อปี
เราต้อง
และข่าวไม่ว่าจะเป็นทั้งรสชาติหรือว่าขนาด
รักษาความ
ของอาหาร
สะอาดของวงจรไว้
ยังจะแสดงให้รู้ว่าอาหาร
จะได้ ไม่มีปัญหาเวลา
จึงไม่แปลกที่ใครๆต่างชื่นชอบ
ใช้งาน
นี่คือภัตตาคารที่เต็มไปด้วยอาหารป่าและอาหารตาที่อลังการที่สุด กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย ผู้คนต่างทยอยกันมาเมื่อถึงเวลาอาหาร ด่านแรกคือทางเข้าที่คล้ายกับตู้ขายตั๋วในสวนสนุกครับ แค่จะเข้าไปก็ยังลำบากขนาดนี้เชียวเหรอ
ก็สะอาด
คุณทำแป๊บเดียวเหรอครับ
ก็ดูพวกขาที่เราบัดกรีไปชนกันไหมติดกันไหม เสียบปลั๊กไปเดี๋ยวมันช็อต งานเข้าอีก เดี๋ยว
แล้วเราก็ได้เข้ามาภายในหลังจากรอมานาน
ต้องดูดีๆ
และได้ธนาคารของก่อนแล้ว
ดูดีๆ
ที่เห็นอยู่นี่คือภัตตาคารจริงๆเหรอครับนี่
เสร็จเรียบร้อยประกอบ
เมื่อมองมาจากด้านบนก็ พบทั้งอาคารหลักอาคารย่อยให้ความ
ล้างเสร็จก็
แค่ที่จอดรถก็กินที่กว่า
สาบ
สี่พันตารางวาที่กว้างยิ่งกว้างครับจนเรากะไม่ถูกเลยว่า
นะครับ เรามาประกอบเทสเครื่องดูกัน
ที่ช่วยทำให้ขั้นตอนในการทำงานของพ่อครัวเป็นไปอย่างมีระบบ แต่พอถึงเวลาเสิร์ฟอาหารแต่กลับเอาใจใส่ท่าทางอร่อยไม่น้อยเลยครับ อย่าไปกินสิครับบรรยายรสชาติให้เราฟังหน่อย ระหว่างที่เดินอยู่นั้น เราก็เจอกับพนักงานสีหน้านิ่งเฉยครับ เหมือนพวกเขากำลังทำอะไรบางอย่าง หรือว่าทำทงคัตสึอยู่ครับ มาเขากำลังใช้ส้อมจิ้มหนังหมูอย่างแค่นี้
ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
พวกเขาต้องจิ้มแบบนี้ทั้งวันเพื่อทำเป็นอาหารสำหรับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ครับ และอีกนี้ก็คือหน้าตาของเมนูนี้ดูกรอบๆน่ากินใช่ไหมล่ะครับ เรานำเสนอฮ่องกงไปเพียงแค่หนึ่งในสามครับ และนอกเหนือในส่วนต่อไปก็คือส่วนอาหารทะเลที่เปิดให้ลูกค้ามองเห็นน่าอิจฉาจริงๆเห็นแบบนี้แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง
จริงไหมครับ
แต่ว่าอาหารนับสิบอย่างแบบนี้จะไปเสิร์ฟกับลูกค้าถูกได้ยังไงครับ
อาหารก็เยอะแถมโต๊ะก็เยอะ เวลาเสิร์ฟเนี่ยจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ อะไรกับโต๊ะ
ในกระติกอาหารจะมีเบอร์โต๊ะเขียนไว้ที่ป้ายแบบนี้ครับ
แล้วมีถึงเท่าไหร่ล่ะครับ
แต่ทว่า จะ
เป็น
ไว้ให้ครับ เด็กเสิร์ฟทุกคนต่างใช้โรลเลอร์สเก็ตในการเสิร์ฟอาหาร นี่เรียกกันถือว่าทำงานกันอยู่แน่ครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับทำแบบนี้ในเวลางานได้ด้วยเหรอครับ
ทำไมถึงใช้โรลเลอร์สเก็ตในการเสิร์ฟอาหารล่ะครับ ก็สำหรับ เยอะครับ
ขอเล่น นั้นก็ไม่รอใช่ครับ วิธีเสิร์ฟอาหารได้ไวในอาณาจักรอาหารแห่งนี้ก็คงมีแต่สเก็ตเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ดูท่าจะไม่ใช่ทุกคนที่ใช้สเก็ตนะครับ
คนอื่นเขาใช้สเก็ตกันหมดทำไมคุณถึงไม่ใช้ล่ะครับ
เพื่อให้เสิร์ฟได้อย่างรวดเร็ว ทักษะการเล่นสเก็ตจึงจำเป็นครับ แต่สำหรับพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั้นไม่ง่ายเลย เดี๋ยวอาหารมีค่าสำหรับข้าโดยเฉพาะ เมื่อสั่งเสร็จก็จะนำมารีดให้เรียบอย่างที่เห็น
เออ
และนี่ก็คือพนักงานอีกส่วนที่ทำงานอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็นครับ แต่การเตรียมข้าวบนโต๊ะนั้นมีผู้ใช้ทักษะแค่ฝีมือไม่เดียว เห็นแบบนี้แล้วผมว่าทีมงานตักมาแน่ๆครับ ไม่ใช่ห้าสิบนะครับ แต่เป็นห้าร้อยโต๊ะ นอกจากนั้นก็ต้องจัดถ้วยชามเอาไว้ให้เป็นระเบียบด้วย
เราก็บอกให้มัน
กลางแจ้งที่ใหญ่โตเหมือนพระราชวังอีกแห่ง นอกจากทัศนียภาพอันสวยงาม ก็ยังมีสิ่งให้เราได้ดู ใช่สองสาย สะดุดตาทีมงานของเราเข้าให้อย่างจัง
ตรงกลางคืออะไร
ก็มาเปิดลองนะครับ กดฟังก์ชันดู เดี๋ยวลองฟังเสียงดู นะครับ ว่าดังไหมเป็นยังไงบ้าง ก็โอโอเคนะครับ นะครับ เครื่องรุ่นเก่าเก่ามากครับ ต้อง เช็คให้ละเอียดนะครับ กับตัวนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม นะครับ กับ ฝึกทำ YouTube มือใหม่ฝึกทำ YouTube นะครับ ขอบคุณครับ